รถรับจ้างสี่ล้อแดง รถบัสวิ่งส่งผู้โดยสารขึ้นดอยสุเทพ ปล่อยควันก่อมลพิษไร้การควบคุม หลังจากเคยมีกรณีรถรับจ้างสี่ล้อแดงที่พานักท่องเที่ยวขึ้นดอยสุเทพ มีควันขโมงออกจากท่อไอเสีย ล่าสุดเช้าวันนี้ยังพบเห็นรถสี่ล้อแดงขึ้นดอยสุเทพ พบว่ามีรถควันดำจำนวนมาก รวมไปถึงรถบัสที่วิ่งขึ้นไป จะเห็นช่วงที่เร่งส่งช่วงขึ้น หรือเข้าโค้ง ต้องเร่งเครื่อง จะมีควันดำพุ่งออกมาจากท่อไอเสียด้านหลัง อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกภาคส่วนได้มีมาตรการเข้าควบคุม ปัญหารถโดยสารที่มีควันดำขึ้นดอยสุเทพเป็นทางลาดชัน คนขับต้องใช้เกียร์ต่ำ เร่งเครื่องขึ้นไป ทำให้รถที่มีเครื่องยนต์เก่า ส่งควันดำออกมาจำนวนมาก ก่อให้เกิดมลพิษสะสมในตัวเมือง เพราะดอยสุเทพอยู่ในเขตเมืองเชียงใหม่ ควรเร่งหามาตรการเข้ามาดำเนินการแก้ไข ก่อนจะกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน